มากำแพงเพชรครั้งนี้โชคดีมากๆ พักที่โรงแรมไม้ใหญ่รีสอร์ท แบงค์พันมีทอน บรรยากาศร่มรื่นมากๆ ตื่นมาออกกำลังกายได้เลย บรรยากาศโดยรอบเป็นอย่างนี้เลย สวยงามจริงๆ ฟิน ห้องพักก็ใหม่แล้วก็สะอาดสะอ้าน เตียงก็คือนอนหลับสบาย มีชุดกาแฟให้ อันนี้เตียงนอนแบบสองเตียง มีอาหารเช้าด้วยนะคะ ราคาแบบนี้
อันนี้เป็นระเบียงนะคะ เดี๋ยวมาเช็คห้องน้ำกัน ห้องน้ำมีแยกเปียกแยกแห้ง มีแชมพูให้ นี่ฝักบัวอย่างนี้เลย น้ำไหลไหมก่อน ว้าว น้ำไหลแรงแบบพุ่งเลย หลบแทบไม่ทัน มีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องน้ำดูทันสมัย เป็นโรงแรม